สวัสดีค่ะ วันนี้มีราคาทองคำมาอัปเดตค่ะ ราคาขึ้นแรง ราคาทองวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาขึ้นแรงมาก สมาคมค้าทองคำเผยดีดขึ้นแรงอีกหลังเมื่อวานนี้พุ่งไม่หยุดเทียบราคาสุดท้ายวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ปรับขึ้นอีก สองร้อย บาท วันนี้มีการประกาศไปถึงสองครั้งเลย ไปดูราคาซื้อขายกันเลย ประกาศครั้งที่หนึ่ง ทองแท่ง รับซื้อบาทละ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ขายออกบาทละ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ สี่หมื่นสองพันหกร้อยสิบสี่จุดเจ็ดหก บาท ขายออกบาทละ สี่หมื่นสี่พัน บาท ประกาศครั้งที่สอง ทองแท่ง รับซื้อบาทละ สี่หมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าจุดสองแปด บาท ขายออกบาทละ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยหกจุดศูนย์ศูนย์ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ นักลงทุนเห็นราคาแบบนี้รีบตรงไปร้านทองใกล้บ้านกันเลยค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ